วรคือประเสริฐ พิษนั้นเกิดจากพิทยา วรพิษหมายความว่าศาสตร์วิชาเลิศกว่าใคร สอนศิษย์คิดเขียนอ่าน รู้รอบด้าน การใกล้ไกล เจริญทั้งกายใจ ศิษย์สดใส ครูเป็นสี อาจารย์วรพิษรัชพิทยาการ เป็นชาวบ้านชายคลองจังหวัดพัทลุง สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาอุตสาหกรรม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รับราชการครั้งแรกที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำ แผนกเทคนิคพื้นฐาน ต่อมาย้ายมาเป็นครูประจำ แผนกเทคนิคการผลิต อาจารย์วรพิษมีความภูมิใจในการทำงานที่นี่คือ การได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้ประสบความสำเร็จ อาจารย์วรพิษมีงานอดิเรกคือ การเลี้ยงสัตว์น่ารัก ประเภทไก่แจ้ ไก่เตี้ย นกกรงหัวจุก นกเขา รวมถึงนกฮูก อาจารย์วรพิษมีคติประจำใจว่า คบคนพาลถ้าจริงใจก็ไม่ผิด คบบัณฑิตไม่จริงใจก็ไร้ผล ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ อาจารย์วรพิษตั้งใจทำการค้าเล็กๆ เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่ท่านชื่นชอบ สุดท้าย อาจารย์วรพิษได้ฝากข้อคิดในการทำงานถึงเพื่อนผู้ร่วมงานที่รักว่า เราต้องทำหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุด
สุวิทย์ ความหมายมั่นในสำคัญความรู้ดี หลักการกลไกมีเป็นเบ้าที่ดีทุกยาม กลึงเหล็กแข็งกระด้างเป็นรูปร่างเค้าโครงงาม เป็นเยี่ยงให้ทำตามและเป็นอย่างให้ศิษย์ดู อาจารย์สุวิทย์ สารติพิบูลย์ เป็นชาวอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์ อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกล เริ่มรับราชการครั้งแรกที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี เมื่อกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำแผนกช่างกลโรงงาน ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำแผนกเทคนิคการผลิต สำหรับความภาคภูมิใจในการทำงานที่นี่คือ มีความสบายใจและได้ทำในสิ่งที่ชื่นชอบ อาจารย์สุวิทย์มีงานอดิเรกคือ การค้นคว้าหาความรู้ การท่องเที่ยวหาประสบการณ์ โดยมีคติประจำในการทำงานคือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ คือการได้ท่องเที่ยว พักผ่อน สุดท้ายอาจารย์สุวิทย์ สารติพิบูลย์ได้ฝากถึงเพื่อนๆทุกท่านสั้นๆว่า คิดถึงทุกคนเสมอครับ
มงคลคือสิริ ทุกดำริ งดงามหรู คุณค่าควรเชิดชู ศิษย์รอบรู้และสู้งาน ทันเท่าเหล่าอบาย ศิษย์หญิงชายต่างกล่าวขาน จดจำเป็นตำนานประหนึ่งสิ่ง มิ่งมงคล อาจารย์มงคลนาคประสม เป็นชาวตำบลลำพูน อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี เริ่มทำงานครั้งแรกเมื่อเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการโรงงานศรีพิทักษ์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้เข้ารับราชการที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำแผนกช่างไฟฟ้า ผลงานที่ประทับใจของอาจารย์มงคลนาคประสมได้แก่ เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งวงดนตรีวิษณุรักษ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ยี่สิบเก้า ร่วมก่อตั้งสมาคมศิษย์เก่า วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ร่วมก่อตั้งสมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี นอกจากนั้นยังได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่ หัวหน้าแผนกช่างไฟฟ้า หัวหน้างานหลักสูตรพิเศษ หัวหน้างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี และหัวหน้างานศูนย์บ่มเพาะ ความภาคภูมิใจของอาจารย์มงคลนาคประสงค์ คือการได้เห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ คือการดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการที่ปรึกษา บริษัท พี ซี ปาล์ม สองห้าห้าศูนย์ จำกัด อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยดูแลโรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม และโรงผลิตไฟฟ้าจากไบโอแก๊ส สุดท้ายอาจารย์มงคลได้ฝากข้อคิดในการทำงานมายังเพื่อนผู้ร่วมงาน โดยกล่าวว่า ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจทำงาน ทำทุกวันให้ดีที่สุด
วิสุทธิ์คือผุดผ่องชวนยกย่องในแนวทาง ความคิดล้วนสรรสร้างระบบวางด้วยวินัย สอนศิษย์คิดพูดทำสว่างล้ำกว่าแสงใด รวมแรงทุกแสงไฟมิสู้ได้แรงใจครู อาจารย์วิสุทธิ์พุทธิสาวงศ์เป็นชาวอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำแผนกช่างไฟฟ้าจนถึงปัจจุบัน อาจารย์วิสุทธิ์พุทธิสาวงศ์ภูมิใจที่ได้ทำงานในวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี และเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ท่านมีงานอดิเรกที่ชื่นชอบ คือการท่องเที่ยว และท่านมีคติประจำใจที่ว่า วินัยคือทักษะ วิริยะคือความสำเร็จ หลังเกษียณอายุราชการ ท่านตั้งใจจะใช้ชีวิตเรียบง่าย คือทำสวนยางและสวนปาล์ม ที่สุด อาจารย์วิสุทธิ์พุทธิสาวงศ์อยากฝากคำกล่าวกับทุกๆคนว่า การรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สามัคคี และความจริงใจต่อกัน นำไปสู่การเป็นองค์กรที่เข้มแข็ง
ปรีชาคือสามารถ ศิษย์เปรื่องปราดฉลาดรู้ ศิษย์ดีเพราะมีครูปูพื้นฐานทุกด้านให้ พื้นฐานด้านชีวิตพื้นฐานจิตควบคุมใจ งานช่างรู้กว้างไกล ทำถูกทิศคิดถูกทาง อาจารย์ปรีชาทิพย์พันธ์เป็นชาวบ้านกอ ตำบลนาใต้ อำเภอบ้านนาเดิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาอุตสาหกรรม เริ่มรับราชการครั้งแรก ตำแหน่งครูที่วิทยาลัยเทคนิคน่าน เมื่อมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนกระทั่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ย้ายมารับราชการที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำแผนกเทคนิคพื้นฐานจนปัจจุบัน ท่านมีความสบายใจในการทำงาน เพราะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี อาจารย์ปรีชามีงานอดิเรกที่ชื่นชอบ คือการเล่นเกม คณิตคิดเร็ว มีคติประจำใจว่า ชีวิตง่ายๆได้เพ ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ อาจารย์ปรีชาจะทำสวนทุเรียน สวนยาง เพราะเป็นงานที่ชื่นชอบ ทำแล้วสบายใจ สุดท้าย อาจารย์ปรีชาได้ฝากแง่คิดถึงทุกคนว่า สิ่งใดที่ทำดีอยู่แล้ว ก็ขอให้ทำดีต่อไป อย่าไปหวังผลอะไร แค่เรารู้ว่าทำดีแล้วก็ดีแล้ว
คุณครูคะนึงนิจ คมความคิดงามเลอล้น อาทรสอนศิษย์จนรู้เก่งกล้าภาษาไทย เป็นเยี่ยงให้เอาอย่างเป็นแนวทางศิษย์ย่างไป หนทางแสนกว้างไกลฝ่าฟันได้เพราะมีครู ป้ากุ้ง อาจารย์คนึงนิจก้องกานนท์ เป็นชาวอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีวิทยาลัยครูภูเก็ต ปริญญาโทมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เริ่มรับราชการครั้งแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสอง ย้ายมารับราชการวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี ตำแหน่งครูชำนาญการ อาจารย์คนึงนิต ก้องกานนท์ มีความภูมิใจในการรับราชการ ซึ่งเปรียบเสมือนการเดินทางอันยาวนานในเส้นทางแห่งชีวิต แต่ในความยาวนั้นก็เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ งานอดิเรกที่ชอบคือการปลูกต้นไม้และเลี้ยงสัตว์ สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ คือการได้เดินทางท่องเที่ยว สุดท้ายป้ากุ้งฝากคำกล่าวไว้ให้ระลึกถึงกันว่า ตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบแปด ปีบนเส้นทางชีวิตราชการ ป้ากุ้งได้รับการสนับสนุนส่งเสริม เกื้อกูล ช่วยเหลือจากทุกท่านด้วยดีเสมอมา และจดจำสิ่งดีๆ ที่ทุกท่านได้หยิบยื่นไว้ให้ตลอดไป
สัมภาษณ์สุขสุวรรณช่วยสร้างสรรค์การเรียนรู้ คุณค่าควรเชิดชูประหนึ่งผู้มากมีคุณ เสกสรรเอกสารมิเกี่ยงงานด้วยการุณ กีฬาช่วยเกื้อหนุนมิหลีกเลี่ยงหรือเกี่ยงงอน นายสัมภาษณ์สุขสุวรรณ ชื่อเล่นว่าลุงพร คติประจำใจ ทำงานใดๆต้องทำให้สำเร็จลุงพรเริ่มทำงานในวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ลุงพรจบการศึกษาด้านเกษตร สาขาสัตวบาล จากวิทยาลัยเกษตรศรีนคร ชีวิตส่วนตัวชอบงานด้านเกษตรกรรม ชอบเลี้ยงสัตว์ ปลากัด ไก่แจ้ ไก่เตี้ย ไก่เถื่อน ความภาคภูมิใจในการทำงานคือได้เห็นความก้าวหน้าของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี และการได้เป็นส่วนหนึ่งในองค์กรแห่งนี้ การใช้ชีวิตหลังเกษียณ ลุงพรตั้งใจว่าจะทำสวนปาล์ม สวนผสม และเลี้ยงสัตว์ที่ชอบที่อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ลุงพรมีคำกล่าวที่จะฝากไว้ว่า งานที่นี่มีความหลากหลายและท้าทาย โอกาสความก้าวหน้ามีสำหรับทุกคน
น้อมใจคารวะในวาระต้องพักผ่อน พร้อมด้วยคำอวยพรจากน้องๆและศิษย์ครู เกษียณอย่างเกษมจิตอิ่มเอมงดงามหรู ความดีโปรดเชิดชูให้ทุกท่านสุขสันต์เทอญ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธ อยังคงจำมันได้ไหม
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวนห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กัน คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่ทนและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเยมันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด
วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืน จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวญพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน องค์พี่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ ใจ ร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดาย จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลงคอ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวนห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กัน คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่ทนและไม่จำช้ำใจ พลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเยมันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด